สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้วนะคะพี่ๆขา EP ที่ 23 นะ น้องเปิดราคาที่ 300 บาททุกรายการเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆขามีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 3 องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆพร้อมสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆขา ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อโทร 0824535781 นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆขา 0824535781 นะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 นะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ วัดบางพลีใหญ่นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะ รายการที่ 1 นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขา พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 2 นะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆขารายการที่ 2 นะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขารายการที่ 2 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 3 กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ รายการที่ 3 นะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ มาพร้อมกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 3 นะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 3 นะ ต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะพี่ๆรายการที่ 4 นะคะ หลวงพ่อสงฆ์นะคะพี่ๆค่ะวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ รายการที่ 4 นะ หลวงพ่อสงฆ์เหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะ รายการที่ 4 นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 4 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 5 นะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 5 นะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 5 นะ ต่อกันที่รายการที่6นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่6เป็นพระนางพญานะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะ รายการที่6พระนางพญานะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะ ต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆค่ะรายการที่7เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะแต่น้องไม่ทราบที่นะน้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่8นะคะเป็น พระพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่8นะเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆค่ะ แบบนี้เลยนะรายการที่8นะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8นะคะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่9เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะ พระปิดตาแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่9นะรายการที่9นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่9นะคะ มาต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆขา รายการที่10นะคะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่10นะ รายการที่10นะคะเป็น พระปิดตานะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาพังพระการนะคะ รายการที่10นะ มาพร้อมกรอบสวยงามเลยนะคะพี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะรายการที่10นะคะ ต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่11เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะรายการที่11นะคะ มาต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆค่ะรายการที่12เป็นกุมารกวักนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่12นะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 12 นะ เป็นกุมารกวักนะคะ หลวงพ่อจ้อยนะคะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยนะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ 13 นะ ต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็น รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 14 นะ กล้องน้องไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 14 นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ พี่ๆขา รายการที่ 15 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ๆขา รายการที่ 15 นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ 15 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ พี่ๆขารายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ พี่ๆขารายการที่ 16 นะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆขารายการที่ 16 นะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะ พี่ๆขา ต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะพี่ๆ รายการที่ 17 เป็นสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆขารายการที่ 17 นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 17 นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ปี 2514 นะคะพี่ๆขารายการที่ 17 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 18 นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแพรนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะพี่ๆขารายการที่ 19 เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆขารายการที่ 19 นะ พระผงสุพรรณมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 19 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 20 กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 20 เหรียญพระครูลุ่งนะคะพี่ๆขา เหรียญพระครูลุ่งนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 20 นะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์น้องได้เลยนะคะพี่ๆขาโทรด่วนเบอร์น้องได้เลยนะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 21 กันเลยนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็น รูปหล่อนะคะพี่ๆขา หลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะ หลวงปู่หมุนนะ รายการที่ 22 21 นะคะ น้องขออภัยด้วยนะ รายการที่ 21 นะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 22 เป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆขารายการที่ 22 นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะพี่ๆ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆขารายการที่ 23 นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะพี่ๆขารายการที่ 24 เป็นพระพุทธศตวรรษ 25 นะคะพี่ๆขาน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยด้วยนะ พระ 25 พุทธศตวรรษนะคะ รายการที่ 24 นะคะ พระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะ รายการที่ 24 นะ ต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ 25 นะคะ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะรายการที่25นะคะ ต่อกันที่รายการที่26นะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขารายการที่26นะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขารายการที่26นะคะ ต่อกันที่รายการที่27นะคะพี่ๆขาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆรายการที่27นะเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะคะรายการที่27นะคะ ต่อกันที่รายการที่28นะคะพี่ๆขารายการที่28เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่28นะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่28นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทบนะรายการที่28นะคะ ต่อกันที่รายการที่29นะคะพี่ๆขา รายการที่29นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆขารายการที่29นะคะหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะ รายการที่29นะคะ ต่อกันที่รายการที่30นะคะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะรายการที่30นะคะพี่ๆขารายการที่30นะ รายการที่30นะคะ ต่อกันที่รายการที่31นะคะพี่ๆรายการที่31เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแดงนะรายการที่31นะคะพี่ๆขารายการที่31นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่31นะ มาสวยๆเลยนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่31นะคะ ต่อกันที่รายการที่32นะคะพี่ๆขารายการที่32เหรียญสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆขาเหรียญสมเด็จหลวงพ่อแพรรายการที่32นะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่32นะ ต่อกันที่รายการที่33นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่33นะคะ รายการที่33เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆค่ะรายการที่33นะมาพร้อมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการที่33นะ ต่อกันที่รายการที่34นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่34นะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะรายการที่34นะ ต่อกันที่รายการที่35นะคะพี่ๆค่ะรายการที่35เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อผางนะรายการที่35นะคะพี่ๆค่ะรายการที่35นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการที่35นะ ต่อกันที่รายการที่36นะคะพี่ๆค่ะรายการที่36เป็น เหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆค่ะรายการที่36นะ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ มาพร้อมกรอบสวยงามเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่36นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่36นะคะ ต่อกันที่รายการที่37นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่37เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะพิมพ์เสมานะคะพี่ๆค่ะรายการที่37นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่37นะ ต่อกันที่รายการที่38นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่38นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะพี่ๆค่ะรายการที่38นะ เหรียญหลวงปู่หงนะคะรายการที่38นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่ 38 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 39 นะคะพี่ๆขา รายการที่39 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 39 นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่ 39 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 40 กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 40 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญสามเหลี่ยม เหรียญสามเหลี่ยมเสือคู่หลวงพ่อคงนะคะพี่ๆขาเหรียญสามเหลี่ยมเสือคู่หลวงพ่อคงนะ รายการที่ 40 นะคะพี่ๆขารายการที่ 40 นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่ 40 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 40 รายการนะคะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆคะมีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ๆสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาโทรด่วน 0824535781 นะคะพี่ๆขา EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้วนะคะพี่ๆค่ะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ